Wheel of Fortune เนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะหมุนเงินได้มากขึ้นละจากแต่ก่อนที่มีการติดขัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะหมุนเงินได้คล่องตอนนี้ก็เริ่มจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นและสามารถที่จะมีการเงินนั้นต่อยอดพัฒนาแล้วก็มีในเรื่องของการเงินนั้น เพิ่มเติมในเรื่องของการแสวงหารายได้เพิ่มเติม สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภนะครับส่วนท้ายคลิปจะทำเลขเด่นนำโชคให้กับชาวพิจิกด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับ เรามาดูอิทธิพลของไพ่กันนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็จะสรุปภาพรวมให้ก่อนนะครับสำหรับชาวพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนนี้ในเรื่องการงานนะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการงานที่อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีการคิดการตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออาจจะมีการเหมือนกับทำงานที่อื่นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันบ้างหรือว่าการมีปัญหาความเข้าใจกันที่ไม่ตรงกันนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำธุรกรรมนะครับในเรื่องของการเงินแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาร่วมหุ้นกันนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของไอเดียผลงานต่างๆของตัวคุณเองอาจจะมีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับ ผลงานของเราแล้วก็ในเรื่องของการ discredit ในเรื่องของการมีปัญหากับคนในองค์กรเกิดขึ้นได้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วคุณสามารถที่จะต่อยอดและการพัฒนาในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จได้ในบางคนนะครับยังสามารถเติบโตแล้วก็มีในเรื่องของความคิดมีจินตนาการมีการต่อยอดในความรู้ความสามารถที่ดีและการงานก็มีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ในสำหรับบางคนส่วนคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนงานคุณสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามีไพ่ที่สนับสนุนในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกับการเดินทางนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องสอดส่องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเองแล้วยังต้องสอดส่องดูแลในเรื่องของเอ่อสภาพคล่องในเรื่องของยวดยานพาหนะนิดหนึ่งนะครับการเดินทางต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องของเอ่อการเงินนะครับโดยภาพรวมก็อาจจะต้องพยายามอดออมนิดนึงในช่วงต้นนะครับแต่ในช่วงของกลางและปลายเนี่ยอาจจะค่อยๆดีขึ้นมีแนวโน้มของการมีในเรื่องของการเงินนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมีการเติบโตมีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเงินแล้วก็ขยับขยายในมุมของการเงินนั้นดีมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของ เงิน ดอกเบี้ยต่างๆนะครับ หรือว่าในเรื่องของการลงทุนต่างๆได้ผลผลิตนะครับ กับการเงินที่งอกเงยเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเจาะลึกของไพ่กันบ้างนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกในช่วงเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของการงานบอกไว้แล้วนะครับ ว่าการงานอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นบางทีอาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น การงานอาจจะต้องไปสะสางไปแก้ไขปัญหานะครับ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจน กับในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ในเรื่องขององค์กรต่างๆ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่คุณต้องเข้าไปนะครับ ตรวจสอบดูแลตรงนี้นิดหนึ่ง อิทธิพลของไพ่ Seven of Swords มาแบบนี้แปลว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกใครที่ทำงานนะครับ อาจจะต้องดูแลในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ หรือว่าการทำงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น หรือบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะถูกตรวจสอบนะครับ จากเบื้องบนอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่า Seven of Swords นะครับ แล้วก็ไพ่ห้าไม้มาหมายความว่าคุณอาจจะมีปัญหาต้องเคลียร์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานโปร่งใสสะอาดอยู่แล้ว หรือตั้งใจทำงานอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย ก็แค่อยู่ในที่ของตัวเองสักพักหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราไป ทำอะไรมากเกินไปวุ่นวายกับในเรื่องการงานมากเกินไป อาจจะเกิดในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เข้ามานะครับ และการถูกตรวจสอบอันเนี้ยก็อาจจะผ่านได้ถ้าเกิดตัวคุณโปร่งใสแล้วก็ทำงานได้อย่างเป็นระบบแล้วก็ขยันอดทน ยังไงคุณก็ผ่านได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีแบบเทาๆลับๆนิดนึง อันเนี้ยต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงเดือนนี้อาจจะถูกจับตาถูกเพ่งเล็งแล้วก็ถูกตรวจสอบได้ ดังนั้นชาวพิจิกลัคนาพิจิกควรจะต้องประคองในเรื่องของการงานไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเด็กถือไม้ปรากฏขึ้นมาแปลว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการคิด การตัดสินใจ การต่อยอด การพัฒนาในเรื่องของการงานที่ดี แต่คุณอาจจะต้องเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปประคองการงานไปสักนิดหนึ่ง บางทีการเติบโตนะครับ การพัฒนามีอยู่แล้ว เนื่องจากมี Eight of Wands เกิดขึ้นด้วย สามารถที่จะมีในเรื่องของความคิดไอเดียจินตนาการต่างๆนั้นค่อนข้างแบบไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะเติบโตในอนาคตข้างหน้า แล้วก็สามารถที่จะนำพัฒนาในเรื่องของศักยภาพต่างๆที่เรามีเอามานำปรับประยุกต์ใช้ก็จะประสบความสำเร็จมากในเรื่องของการงานนะครับ ส่วนในช่วงของเดือนนี้ใครที่มีปัญหาอุปสรรคของการงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับ อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะไปเริ่มต้นงานที่อื่นนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนงาน ถามว่าเปลี่ยนได้ไหม ก็พอมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่ามีไพ่ Five of Wands เนี่ยคือปัญหามันเกิดขึ้นในองค์กรและ บางทีเราอาจจะมีปัญหากับ บุคคลในองค์กร อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยสบายใจที่จะอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันอาจจะเกิดความไม่มั่นคง อาจจะมีปัญหาภายใน หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณต้องเหมือนกับหาที่อยู่อื่นนะครับ กับการทำงานแบบนี้คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ของการ จบตรงนี้ไปแล้วนะครับ เดท เดทหมายถึงในลักษณะของการสิ้นสุดนะครับ กับการทำงานที่เดิมเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ไพ่ของการเริ่มต้นก็คือเด็กถือไม้นะครับ การประคองไปจากบริษัทเดิมก็ได้ หรือการไปทำงานในที่อื่น ก็สามารถที่จะมีการเติบโตแล้วก็พัฒนาในที่อื่นได้ และคุณมีโอกาสจะสมัครงานในที่อื่นนั้นประสบความสำเร็จได้ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการงานนะครับ ที่อาจจะตกงานมาในช่วงของเดือนที่แล้วนะครับ หรือเดือนก่อนๆอะไรแบบนี้ อาจจะมีคนตกงานคนที่ยังว่างงานอยู่เนาะ ก็มีแนวโน้มนะครับของการที่คุณจะได้การงานใหม่จากไพ่หนึ่งไม้ หนึ่งไม้หมายถึงการเติบโตก็ได้ หรือหมายถึงการได้งานใหม่ก็ได้นะครับ จากไพ่หนึ่งไม้ แสดงว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีโอกาสในเรื่องของการงานนะครับ ในการเติบโต การต่อยอด การพัฒนา รวมถึงในเรื่องของการได้งานใหม่นั่นเอง ทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาคุณจะสามารถปลดล็อกได้ สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนจะปลดล็อกได้ อยู่ที่ว่าการกระทำของตัวคุณเอง และในเรื่องของวิสัยทัศน์ mindset ของแต่ละบุคคล การที่เรามี mindset บางสิ่งบางอย่างของการปล่อยวาง คุณจะสามารถที่จะไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดเรายังยึดติด เรายังกล้ากล้ากลัวกลัว เรายังรู้สึกเหมือนกับยังตามเกมคนอื่นไม่ทัน แบบนี้เราก็ยังคงต้องอยู่ในที่เดิมนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าเราเองอาจจะยังมีในเรื่องของการติดค้าง บางสิ่งบางอย่างในใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์ หรือเราอาจจะยังไม่มีแรงบันดาลใจในการที่จะต้องไปหางานใหม่ได้แบบรวดเร็วขนาดนั้น อะไรประมาณนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะมีแนวโน้มของการได้งานที่ใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการของการมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ในช่วงของเดือนนี้สำหรับน้องๆนักศึกษาสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิก สามารถที่จะมีแนวโน้มของการต่อยอดการพัฒนาการเรียนนะครับ การศึกษาได้เข้าสู่ในเรื่องของการ ปรับรูปแบบต่างๆนะครับ ให้มันเข้ากับสอดคล้องกับตัวของตัวคุณเองมากขึ้น และสามารถที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาที่สูงขึ้นมากขึ้นได้ด้วยเช่นกัน จากไพ่ Hermit นั่นเองนะครับ ไพ่ Hermit คือไพ่ของการศึกษาการ แสวงหาความรู้เพิ่มเติม และก็การปรับประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเรียนนั้นจะประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือสามารถที่จะมีแนวโน้มของการเรียนการศึกษานั้นเติบโตไปในทิศทางที่ดีเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตอนนี้สมองก็จะแล่นมากขึ้นสำหรับชาวพิจิกนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการมีในเรื่องของหุ้นส่วนกันบ้าง การมีหุ้นส่วนนะนะครับ คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีกับการมีหุ้นส่วน มีกัลยาณมิตรมาคอยช่วยเหลือสนับสนุน ใครที่มีปัญหาแบบนี้นะครับ บางทีคุณอาจจะถูกปลดล็อกได้จากไพ่ Judgment คือมีคนมาช่วยเหลือ มีสองถ้วยด้วย สองถ้วยหมายถึงการร่วมหุ้นการลงทุนหรือการร่วมมือกันสมานสามัคคีกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์กับในเรื่องของการงานที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันประสบความสำเร็จกันได้มากขึ้น การค้าการลงทุนต่างๆ ร่วมหุ้นต่างๆ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ได้กำไรต่อการปันผลต่อกันดีมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ใครที่ต้องการมองหาในเรื่องของคนตัวช่วยนะครับ ก็จะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะครับ มาคอยแก้ไขปัญหาช่วยคุณได้จากไพ่สองถ้วยนั่นเองนะครับ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ อิทธิพลการเงินรายได้ของตัวคุณเอง อาจจะมีความขาดสภาพคล่องบ้างนะครับ บางทีคนนะครับอาจจะมีแนวโน้มของการใช้เงินเก่าอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีรายได้ที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในช่วงแรก มีไพ่สี่เหรียญปรากฏสี่เหรียญเนี่ยหมายถึงการที่เราอาจจะยึดติดในลักษณะของการที่เราไม่กล้าที่จะลงทุนเพิ่มเติม หรือเราไม่สามารถที่จะมีศักยภาพในการ เหมือนกับหมุนเงินได้คล่องจากเหมือนสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีไพ่ขึ้นมาเป็น Wheel of Fortune แล้ว Wheel of Fortune เนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะหมุนเงินได้มากขึ้นละ จากแต่ก่อนที่มีการติดขัด แล้วก็ไม่สามารถที่จะหมุนเงินได้คล่อง ตอนนี้ก็เริ่มจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้น และสามารถที่จะมีการเงินนั้นต่อยอดพัฒนา แล้วก็มีในเรื่องของการเงินนั้น เพิ่มเติมในเรื่องของการแสวงหารายได้เพิ่มเติม หรือการมีรายได้ มีดอกเบี้ย มีในเรื่องของการเงินนั้นตอบโจทย์กับตัวคุณมากขึ้น ลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆได้มากขึ้น ได้กำไร มีปันผลนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของอ่าผลตอบแทนที่มีการรีเทิร์นกลับมาเพิ่มเติมมากขึ้น สำหรับใครที่เอาไปลงทุนในเรื่องของที่ดินนะครับ อสังหาต่างๆ หุ้นพันธบัตรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเหรียญสกุลต่างๆ รวมไปถึงในเรื่องของกองทุนรวมต่างๆ คุณจะได้รับผลตอบแทน return นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเงินต่างๆที่มันเป็นในทิศทางที่ดี ส่วนคนที่ทำงานประจำก็หมายความว่าจะมีลักษณะของการเงินนั้นมี โอ ที โบนัสต่างๆนะครับ หรือว่าเงินเบี้ยประกันต่างๆนั้นกลับมา return ให้กับตัวคุณนะครับ จาก Wheel of Fortune นั่นเอง ส่วนใครที่ลงทุนก็สามารถที่จะมีการหมุนเงินได้มีสภาพคล่องมากขึ้น ทำให้กำไรนะครับเติบโตมากขึ้นกับการลงทุนในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับ ต่อยอดไปในทิศทางที่ดี ภาพรวมแล้วจะค่อยๆเติบโตและดีขึ้นนะครับ หลังจากที่มีในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ หรือในเรื่องของการลงทุนที่ซบเซามานะครับ หรือว่าอาจจะขาดทุนได้ในเรื่องของสินทรัพย์อื่นๆ ก็ค่อยๆมีแนวโน้มของการเติบโตที่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกกันบ้างนะครับขอโชคลาภให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะครับ หกถ้วยนะครับแล้วก็ไพ่หกดาบ แล้วก็ไพ่แปดไม้นั่นเอง อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีผล return นะครับในเรื่องของ โชคลาภต่างๆที่ดีใครที่เอาเงินไปลงทุนในเรื่องของพันธบัตรนะครับหุ้นกองทุนหรือเก็งกำไรทองนะครับหรือว่าเหรียญต่างๆคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเห็นไหมครับจากไพ่หกถ้วยนั่นเองหกถ้วยหมายถึงข่าวดีหมายถึงในเรื่องของการที่จะได้คนช่วยเหลือด้วยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการได้รับผลตอบแทนนะครับกับในเรื่องของผลประกอบการต่างๆนะครับโชคลาภต่างๆที่ดีส่วนในเรื่องของลาภลอยก็พอมีโอกาสอาจจะมีคนมาบอกใบ้มีกระซิบอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีคนมา ชักจูงแนะนำให้กับตัวคุณได้มีในเรื่องของการ ช่วยเหลือประกอบการตรงนี้แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีส่วนใครที่กำลังรอคอยนะครับหรือว่ามีในเรื่องของการขาดทุนนะครับในเรื่องของ การติดลบในเรื่องของสินทรัพย์อื่นๆที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆอะไรแบบนี้ที่รอคอยจังหวะรอคอยโอกาสต่างๆมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมีในเรื่องของแปดไม้เข้ามาแบบพุ่งกระฉูดขึ้นมาเลยทำให้ผลตอบแทนในเรื่องของรายได้ของตัวคุณนั้นเหมือนกับอัพขึ้นมาแบบเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของการเงินผลตอบแทนในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นกำไรเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของ ผลตอบแทนดีมากๆในช่วงของเดือนนี้นะครับส่วนเลขนำโชคนะครับที่นำไปปรับใช้ของตัวคุณเองได้นะครับเลขประจำ ของชาวพิจิกนะครับก็จะเป็นหก หก แปดนะครับ แปด หก หกหรือหก แปด หกก็ได้สามารถจะกลับไปกลับมาได้เลยนะครับอันนี้เป็นการเป็นคำแนะนำนะครับจากไพ่ที่บอกนะครับก็มีเลขหกเลขหกแล้วก็เลขแปดสามารถนำไปปรับใช้ในเรื่องของตัวคุณเองได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขในเรื่องของเลขที่บ้านเลขที่บัตรประชาชนหรือว่าเป็นเลขที่ทะเบียนรถต่างๆก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ตามเลขเด่นที่คุณมีในใจอยู่แล้วนะครับก็จะมีเลขเหล่านี้ไปช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ของตัวคุณเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีในเรื่องของการประกอบการในเรื่องของการเติบโตที่ดีแต่ต้องใช้จังหวะและโอกาสเพราะว่าหกดาบหมายถึงการรอเวลานะครับและผลตอบแทนจะรีเทิร์นแล้วก็เติบโตมากขึ้นนะครับอดทนนิดนึงแล้วคุณจะได้รับผลประกอบการที่ดีนะครับแล้วก็สินทรัพย์ทุกอย่างมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ